ในตอนบทที่สองตอนที่สามนะคะ ในส่วนของ Transaction Processing System ตัวย่อเรียกว่า TPS ระบบสารสนเทศที่เน้นกระบวนการบันทึกประมวลผลข้อมูลที่เกิดจากธุรกรรมหรือการปฏิบัติงานประจำหรืองานขั้นพื้นฐานขององค์กร เช่น การซื้อขายสินค้า การบันทึกจำนวนวัสดุคงคลัง การบันทึก การรักษาผู้ป่วย จะต้องมีการบันทึกข้อมูลทันทีทุกครั้งที่มีการขายสินค้า หรือบันทึกทุกครั้งที่มีผู้ป่วยเข้ามารักษา ซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลลูกค้า จำนวนสินค้าที่ขายไป การชำระเงิน ในส่วนของหน้าที่ TPS มี หนึ่ง การจัดกลุ่มของข้อมูล การคิดคำนวณ การเรียงลำดับข้อมูล การสรุปข้อมูล การเก็บข้อมูล กระบวนการ TPS มี สาม วิธี วิธีที่หนึ่งเรียกว่า Batch Processing วิธีที่สองเรียกว่า Online Processing และวิธีที่สามเรียกว่า Hybrid System เรามาดูวิธีแรกก่อน Batch Processing Batch Processing เป็นการประมวลผลเป็นชุดโดยการรวบรวมข้อมูลที่เกิดจากธุรกรรมที่เกิดขึ้น และรวบรวมไว้เป็นชุดเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง หรือจัดลำดับให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งไปประมวลผล โดยการประมวลผลนี้จะทำเป็นระยะระยะ อย่างเช่นภาพนี้จะเห็นว่ามีการป้อนข้อมูลเข้าไปเก็บในแฟ้มข้อมูล เมื่อเก็บในแฟ้มข้อมูลปุ๊บก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็มีการปรับปรุงข้อมูลให้ทันสมัย แล้วถึงจะออกรายงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายงานที่มีปัญหาต่างๆ หรือรายงานปกติ หรือแฟ้มข้อมูลหลักใหม่ที่จะต้องเก็บข้อมูลลงไปต่อเนื่องอีก ต่อไปวิธีที่สองคือ Online Processing ข้อมูลจะได้รับการประมวลผลและทำเป็น Output ทันทีที่มีการป้อนข้อมูลของธุรกรรมที่เกิดขึ้น เช่น การเบิกเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม เป็นลักษณะ Online Processing เมื่อเรากดป้อนข้อมูลผ่านคีย์บอร์ด ข้อมูลจะเกิดการประมวลผลทันที คืออาจจะมีการ ปรับปรุงแฟ้มข้อมูลลูกค้า แล้วก็โชว์ข้อมูลในการปรับปรุงทันทีเลย เช่น ถ้าลูกค้ากดบัตร เอ ที เอ็ม ในการถอนหรือฝาก Book Bank หรือข้อมูลที่อยู่ในประวัติก็จะถูกแก้ไขทันทีว่าเงินคงเหลือในบัตร เอ ที เอ็ม หรือใน Book Bank เหลือเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะ Online Processing แบบสุดท้ายคือเรียกว่า Hybrid System เป็นวิธีการผสมผสานแบบที่หนึ่งและสอง โดยอาจจะมีการรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นทันที แต่การประมวลผลจะทำในช่วงระยะเวลาที่กำหนด เช่น แคชเชียร์ที่ป้อนข้อมูลการซื้อขายจากลูกค้าเข้าคอมพิวเตอร์ณจุดขายของ ตัวอย่างก็จะมีบริษัท เอวอน นำเทคนิคการป้อนข้อมูลแบบสแกนบาร์โค้ดสินค้าเพื่อลดความผิดพลาดของการคีย์ข้อมูลใบสั่งสินค้า ซึ่งทำให้มีความแม่นยำมากขึ้น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาการสั่งซื้อสินค้าลดลง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบสารสนเทศสำหรับสำนักงานก็จะมีระบบจัดการเอกสาร ระบบควบคุมและการส่งผ่านข่าวสาร ระบบประชุมทางไกล ระบบสนับสนุนการดำเนินงานในสำนักงาน ระบบจัดการเอกสารก็จะมีการประมวลผลคำ การผลิตเอกสารหลายชุด การออกแบบเอกสาร การประมวลรูปภาพ การเก็บรักษา ในเรื่องของการควบคุมขนส่งผ่านข่าวสารก็จะมีเรื่องของการโทรสาร มีเรื่องของไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ มีเรื่องของไปรษณีย์เสียง มีเรื่องการประชุมระบบทางไกลก็จะมีประชุมทางไกลที่ใช้ทั้งเสียงและภาพ การประชุมทางไกลใช้เฉพาะเสียง การประชุมโดยใช้คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ภายใน การปฏิบัติงานผ่านระบบสื่อสารทางไกล ในการสนับสนุนการดำเนินงานในสำนักงานก็จะมีชุดคำสั่งสำหรับกลุ่ม การจัดระเบียบงาน คอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบ การนำเสนอประกอบภาพ แล้วก็กระดานข่าวสารในสำนักงาน ในภาพนี้จะเห็นความสัมพันธ์ของระบบสารสนเทศต่างๆ อย่างเช่น ระบบ TPS มีการส่งข้อมูลไปให้ออก report ในระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ ระบบ TPS สามารถเก็บข้อมูลและส่งไปให้ระบบ ดี เอส เอส ช่วยในการตัดสินใจ ระบบประมวลผลข้อมูลธุรกรรมสามารถส่งทำงานในระบบสารสนเทศสำนักงานได้ แล้วก็จะเห็น เอ็ม ไอ เอส รายงานต่างๆ ที่จะต้องเอ่อสรุปแล้วก็ส่งข้อมูลไปให้ อี ไอ เอส นะคะ แล้ว ดี เอส เอส ก็ส่งไปให้ อี ไอ เอส ได้นะคะ จะเห็นหัวลูกศรจาก เอ็ม ไอ เอส ไปให้ ดี เอส เอส ได้นะคะ แล้วก็ โอ ไอ เอส ไปให้ ดี เอส เอส ได้นะคะ แล้วก็ตรง เอ็ม ไอ เอส เนี่ยสามารถที่จะส่งข้อมูลไปกับสำนักงานอัตโนมัติได้ ก็จะขอจบบทที่สองส่วนที่สามไว้แค่นี้ก่อนนะคะ